ค่ะ มาดูข้อ 26 กันค่ะ ลุงนำเงินจำนวนหนึ่งนะคะ มารวมกับเงิน 360 บาทของป้าค่ะ แล้วแบ่งให้หลาน 4 คนทำให้หลานได้รับเงินคนละ 120 บาท ลุงนำเงินมาสมทบเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลยเนาะ ง่ายๆ อ่ะเรามาดูซิว่าลุงนำเงินมาสมทบเท่าไหร่ สมมุติว่าให้ลุงนำเงินมาสมทบ x บาทนะคะเรามาสร้างสมการกันเลยนะ เงิน x บาทที่ลุงนำมา ก็ไปรวมกับเงินของป้า 360 บาทใช่ไหมคะ เสร็จแล้วแบ่งให้หลาน 4 คนค่ะ แบ่งให้หลาน 4 คน ก็คือหารด้วย 4 นะคะ ปรากฏว่าแบ่งให้หลาน 4 คน หลานแต่ละคนจะได้รับเงิน 120 บาท ตรงนี้เขาเขียนว่าเท่ากับ 120 จบแล้วค่ะสมการง่ายมากเลยเนาะย้ายตัวหารขึ้นไปคูณนะคะ4คูณ120 ก็ได้เป็น 480 นะ x บวกด้วย 360 ใช่ไหมคะ x ก็เลยเป็น 480 ลบด้วย 360 ก็จะได้ว่าลุงนำเงินมาสมทบ 120 บาทนะคะ ก็ตรงกับตัวเลือกกอไก่ค่ะ ข้อนี้สั้นมากแล้วก็คิดง่ายด้วยนะคะเราไปดูข้อ 27 กันค่ะจำนวนเต็มบวก 3 จำนวนเรียงกันนะคะคำว่า 3 จำนวนเรียงกันเนี่ยจำนวนเต็มบวก 3 จำนวนเรียงกัน ให้เราสมมุติแบบนี้นะคะถ้าสมมติว่าสมมติเป็นเลข 8 9 10 ก็แล้วกันนะ 3 จำนวนนี้เรียงกันใช่ไหมคะ 8 จะเขียน 9 ในรูปของ 8 นะคะ ก็เป็น8บวก1ค่ะ เขียน 10 ในรูปของ 8 ก็คือ8บวก2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสมมุติให้ 8 เป็น x 8 ก็จะเป็น x บวก1 8 ตัวนี้จะเป็น x บวก2เนี่ยค่ะ 3 จำนวนเรียงกันให้สมมติแบบนี้นะ ก็บอกว่าให้จำนวนเต็มบวก 3 จำนวนนะ ให้ 3 จำนวนเรียงกันเป็น x นะคะ แล้วก็ x บวก1 x บวก2 โจทย์บอกว่า 2 เท่าของค่ามากนะคะ 2 เท่าของค่ามาก ไปรวมกับอีก 2 จำนวนนะคะ แสดงว่าค่ามากนี่ค่ะอยู่ตัวหลังนะคะ เนี่ยค่ามากอยู่ตัวหลังนะคะ โจทย์บอกว่า 2 เท่าของค่ามาก ก็คือ 2 เท่าของคือคูณนะคะ คูณค่ามาก ค่ามากก็คือตัวนี้เลยค่ะ ค่ามากนะคะคือ x บวก2ไปรวมกับอีก2จำนวนค่ะก็คือไปรวมกับ x แล้วก็ไปรวมกับ x บวก1เท่ากับ105เสร็จแล้วค่ะตั้งสมการได้แล้ว นะแก้ก็ไม่ยากเลย อันนี้นะคะ2คูณ x เลยค่ะก็ได้ 2x 2คูณ2ก็เป็น4ใช่ไหมคะตัวนี้บวกกันก่อนก็ได้ x บวก x เป็น 2x นะคะแล้วก็บวกอีก1ค่ะ เท่ากับ105ค่ะ ตัวนี้นะคะรวมกันเป็น 4x 4บวก1ก็จะเป็น5ใช่ไหมคะเท่ากับ105ค่ะ เพราะฉะนั้น 4x เป็นเท่าไหร่ย้าย5ไปลบออกจาก105เหลือ101นะคะ x เป็นเท่าไหร่เอา4ไปหาร100ค่ะ4หาร100เราก็จะได้25นะคะ โจทย์ถามว่าเลขจำนวนน้อยมีค่าเท่าไหร่อ้าวก็จบแล้วเพราะเลขจำนวนน้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลขจำนวนน้อยของเราก็คือตัว x เนี่ย นี่ค่ะเลขจำนวนน้อยคือตัว x นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะว่าเลขจำนวนน้อยเป็น25นะคะตัวเลือกอยู่ข้อขอไข่ค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเนาะอ่ะมาดูข้อ28กัน จิตอ่านหนังสือเล่มหนึ่งไปแล้ว50หน้านะคะเหลือหน้ายังไม่ได้อ่าน เขาบอกหน้าที่แท้จริงเนี่ย คืออ่านไปแล้ว40หน้า เหลือหน้าที่ยังไม่อ่าน แต่เขาให้บอกว่าเหลือเป็นในแนวของเศษส่วนนะคะเหลือเป็นแบบเศษส่วน เพราะฉะนั้นถามว่าหนังสือทั้งหมดนี้มีกี่หน้า หนังสือทั้งหมดนี้มีกี่หน้านะคะให้เราสมมุติว่า หนังสือทั้งหมดมี x หน้า ให้หนังสือนะคะ มี x หน้า ทีนี้ให้เราทำแบบนี้นะง่ายๆเลย เราตั้งเลยค่ะ เหลือ เท่ากับเหลือ เดิมมี x หน้าใช่ไหมคะอ่านไปละ40หน้าก็เป็นเหลือ x ลบ40ค่ะ แต่โจทย์บอกเหลือในลักษณะเป็นเศษส่วนว่า7ส่วน9ของคือคูณจำนวนหน้าทั้งหมดก็คือคูณกับ x ค่ะ เห็นไหมคะเหลือเท่ากับเหลือจบแล้ว วิธีตั้งสมการนะอ่ะ x เราก็ย้ายก้อนนี้นะคะจากบวกข้ามมาเป็นลบค่ะ แล้วก็ย้าย40จากลบข้ามไปเป็นบวกนะคะอันนี้นะคะ9คูณ x ได้ 9x 9x ลบ 7x ก็เหลือ 2x ส่วน9ค่ะ เท่ากับ40นะคะ x เป็นเท่าไหร่ก็ย้าย2ส่วน9จากตัวคูณไปเป็นอ๋อขอโทษ2ส่วน9นะคะย้ายกลับข้างมาตัวคูณมาเป็นตัวหารกลับเศษเป็นส่วนได้9ส่วน2นะคะ คูณกับ40 2 1 2 2 2 0นะคะเราก็จะเหลือไม่ใช่ค่ะจะได้9คูณ20ก็สรุปว่าหนังสือเล่มนี้มี180หน้านะคะ ตัวเลือกอยู่ข้ององูค่ะ ชุดนี้ 3 ข้อนี้ไม่ยากนะ น่าจะพอทำได้นะ ค่ะ ข้อ 29 นะคะ อีก 10 ปีข้างหน้านะคะ อัตราส่วนของอายุบิดาต่อบุตรเป็น 5:2 นะคะ ปัจจุบันนี้บิดาอายุมากกว่าบุตร 28 ปี จงหาว่าบิดาอายุปัจจุบันเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูค่ะ สมมติว่าเราจะให้ปัจจุบันนะ ให้ปัจจุบัน บิดาอายุ x ปี ปัจจุบันนะคะบิดาอายุ x ปี แล้วก็เช่นกันสมมุติต่อไปเลยนะ ปัจจุบันบุตรอายุ x ต้องลบ 28 ปีนะคะ เพราะว่าบิดาแก่กว่าบุตร 28 ปีค่ะ ถัดไปนะคะ เราก็ไปดูว่า 10 ปีข้างหน้าค่ะ 10 ปีข้างหน้า บิดาก็จะอายุเท่าไหร่คะ x บวก 10 นะคะ บุตรก็ต้องอายุมากขึ้นตามกัน บุตรก็จะอายุเป็น x ลบ 28 บวก 10 ค่ะ หรือสรุปได้ว่าเป็น x ลบ 18 ปีนะคะ จากข้อความตรงนี้นะคะ อีก 10 ปีข้างหน้าอายุของบิดาต่อบุตรเราก็เอาบิดาตั้งนะคะต่อบุตรก็คือ x ลบด้วย 18 เท่ากับ 5:2 ใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็ต้องบล็อกวงเล็บนี้ก่อนนะ ก่อนจะแก้สมการนะคะ แล้วก็ย้ายเนี่ยค่ะขึ้นไปคูณไขว้นะ เราก็จะได้ว่า 2 ขึ้นไปคูณอยู่กับ x บวก 10 ใช่ไหมคะ x ลบ 18 ก็ขึ้นไปคูณอยู่กับ 5 นะ ตัวนี้คูณเปิดเข้าไปก็จะได้เป็น 2x บวก2คูณ10 เป็น 20 ค่ะ เท่ากับ 5คูณ x ก็ได้ 5x นะคะ ลบ 5 8 40 0 ทด 4 นะ 5 1 5 ทด 4 เป็น 9 นะคะ ค่ะ ถ้าเราย้าย 2x ไปลบออกจาก 5x เราก็จะเหลืออยู่ 3x ใช่ไหมคะ แล้วก็ย้ายลบ 90 ข้ามมาเป็นตัวบวกค่ะ 90 บวก 20 จะได้เป็น 110 นะคะ เราก็ย้าย 3 เนี่ยตัวคูณมาเป็นตัวหาร ขอสลับฝั่งนะคะ ก็เป็น 110 หารด้วย 3 ค่ะ 3 3 9 เหลือเศษ 2 3 6 18 เราจะเหลือเศษ2ส่วน3ปีนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่มีตัวเลือกพิมพ์มาผิดค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะทีนี้บางโจทย์เนี่ยเขาชอบให้เราคิดปีเป็นเดือนด้วยนะคะ เราก็จะตอบว่า 36 ปีนะคะ ส่วน2ส่วน3ปีเนี่ย เศษ2ส่วน3ปี 1 ปีมันมี 12 เดือนใช่ไหมคะเราก็เอามาแทนที่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น 3 1 3 3 42 ก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน3ปีความหมายก็คือ 6 เดือนนะคะ6ขอโทษค่ะ 8 เดือนค่ะ 8 เดือน เพราะฉะนั้นก็ตอบบิดาอายุ 36 ปี 8 เดือนนะคะ เราไปดูข้อ 30 นะคะ โจทย์ข้อนี้น่ารักดีค่ะ สุดานะคะอ่านหนังสือ ค่ะ สุดาอ่านหนังสือไปวันละ 50 หน้า วันละ 50 หน้านะ แต่ก่อนที่จะอ่านหน้าต่อไปจะต้องกลับไปอ่านทวนต้น 15 หน้า เพราะฉะนั้นพอทวนต้น 15 หน้าทุกครั้งก็จะเหลืออ่านจริงๆแค่เท่าไหร่คะ 15 หน้านะคะอ่ะเราลองมาดูนะ วันแรกอ่านไปเนี่ย 50 หน้า วันที่2ถ้าจะอ่านต้องทวนต้น 15 หน้าก็คือเอา 15 ไปลบจาก 50 ก็จะเหลือ 35 นะคะ เพราะฉะนั้นวันที่2ก็อ่าน 35 หน้า วันที่2อ่าน 35 หน้านะคะ แต่จริงๆเขาอ่านเป็น 50 หน้าใช่ไหมคะ อ่านทวนต้นไป 15 หน้าแล้วนะ ต่อไปนะคะ วันถัดไปก็ทวนต้นไปอีก ก็ 35 เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ไม่ทราบ ก็สมมุติว่าจะเป็น x1 x1 นะคะ วันแรกเราเก็บเอาไว้ก่อนเนี่ย วันแรกเนี่ย 50 หน้าเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยคิดใหม่ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูว่าหนังสือทั้งเล่มเนี่ยมีอยู่แค่ 400 หน้าใช่ไหมคะ 400 หน้า เราก็มาคิดอย่างนี้เลยนะคะ ว่า 400 หน้า หักวันแรกออก 50 หน้า เพราะไม่สม่ำเสมอกับคนอื่นเขาในตัวเลขชุดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหารด้วย หารด้วยอะไรเนี่ย โอเค ยังคิดปกติไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย 400 ลบ 50 ก็เลยเหลือ 350 อ๋อ ขอโทษค่ะ ได้ละ ถัดไปก็เหมือนกับอ่านเพิ่มขึ้นวันละ 35 หน้านะคะ วันละ 35 หน้า ตรงนี้ก็หารด้วย 35 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 35 1 35 350 นะ ก็แสดงว่า อ่านต่อไปอีกกี่วันคะ 10 วันนะคะอ๋อแสดงว่า x1 เนี่ยเราไม่ต้องสมมุติเลยก็ได้เนี่ย โทษนะคะ x1 ไม่ต้องสมมุติ อ่ะ เราก็อ่านต่อไปอีก 10 วัน ก็เลยสรุปว่าสุดาต้องใช้เวลาอ่านหนังสือกี่วันจึงจะหมดเล่มนะคะ เราก็มาคิดว่าต้องอ่าน ทั้งหมดกี่วัน ทั้งหมดเนี่ยให้เรามาคิดตอนแรกนี้ด้วยนะคะ ที่เรามีขยักไว้นะคะ 1 วัน บวกกับอีก 10 วันที่เราคิดได้ตรงนี้ รวมแล้วสุดาต้องใช้เวลาอ่านหนังสือเล่มนี้ 11 วันค่ะ จะงงไหมคะเนี่ย ทีนี้มาดูของผสมนะคะ โจทย์ก็ยังชอบออกของผสมอยู่นะคะ ของผสมเนี่ยใช้หลักง่ายๆเลยค่ะ อย่างข้อนี้โจทย์บอกว่า เขามีกำไรขอโทษ ถ่านผสม 2 ชนิดราคา 36 กิโลกรัมละ 36 บาท กับกิโลกรัมละ 24 บาท อัตราส่วนเท่าไหร่ ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่จึงจะทำให้ขายถ่านผสมนี้ 35 บาท แล้วได้กำไร 25% ตรงว่ากำไร 25% ให้เราหาต้นทุนค่ะนะคะ ให้เรากลับไปหาทุน โจทย์ลักษณะนี้นะคะ ให้เริ่มแบบนี้ค่ะ ทุนนะคะก่อนผสม เท่ากับทุนหลังผสมนะคะ ตรงนี้ครูก็จะสมมติว่า จากข้อความตรงนี้นะคะ กิโลกรัมละ 36 บาท ก็ซื้อสมมติว่าเราซื้อมาตรงนี้นะคะ x กิโลกรัมค่ะ ตรงกิโลกรัมละ 24 บาท ก็สมมติว่าซื้อมา y กิโลกรัมนะคะ y กิโลกรัม มาเริ่มนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปดูที่กำไรค่ะ 25% ไปหาทุนนะคะ เราก็จะไปเริ่มว่า ทุนต่อขาย ทุนก็คือทุน <laughs> ขาย เห็นไหมเขาขายกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ 35 บาทค่ะ ได้กำไร 25% ก็หมายถึงอะไรคะ ทุน100ใช่ไหมคะ ขายไป100บวก25ก็คือ125นะคะ เราแก้สมการตรงนี้ก่อนเนาะ หาทุนค่ะ ย้าย35ตัวหารขึ้นไปเป็นตัวคูณนะคะ ก็จะได้ว่า35คูณด้วย100หารด้วย125ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัดกันจะได้4ส่วน5นะคะ แล้วก็5 1 5 5 7ค่ะ เพราะฉะนั้นทุนก็คือ7คูณ4เป็น28บาทค่ะ ถัดไปนะคะ ทุนก่อนผสมเท่ากับทุนหลังผสมนะคะ ชนิดที่1เราซื้อมากิโลกรัมละ36บาท ซื้อไป x กิโลกรัมก็เป็น 36x บาท บวกกับชนิดที่2ซื้อกิโลกรัมละ24บาท ซื้อไป y กิโลกรัมก็เป็น 24y บาทนะคะ ต้องเท่ากับทุนหลังผสมนี่ค่ะ ตัวเลขตัวนี้คือทุนนะคะ คือ28คูณกับของผสมก็คือชนิดแรก x กิโลกรัมบวกชนิดที่2คือ y กิโลกรัมนะคะ ตั้งเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็คูณตรงนี้เปิดวงเล็บเข้าไป จะได้เป็น 28x นะคะ บวก 28y ตรงนี้ยังคงเป็น 36x บวก 24y เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราก็ย้าย 28x ข้ามมาฝั่งนี้เป็นตัวลบใช่ไหมคะ ก็ 36x ลบ 28x ก็จะเหลือ 8x นะคะ และย้าย 24y ไปลบกับตัวนี้ค่ะ ก็จะเหลืออยู่ 4y ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x ต่อ y คือย้าย y นี้มาเป็นตัวหารนะคะ เช่นเดียวกันย้าย 8 ไปหารฝั่งนี้บ้าง ก็จะได้เศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วค่ะว่าชนิดแรกต่อชนิดหลังคือ x ต่อ y เท่ากับ1ต่อ2ค่ะ ตอบข้ององูนะ ค่อยๆศึกษานะคะ เรื่องทุนของผสมเนี่ยค่ะ